บรรยากาศนะคะก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความงดงามรวมไปถึงความสนุกสนานนะคะของพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปีของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มาดูทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์กันบ้างนะคะ ได้จัดกิจกรรมถวายเทียนพรรษา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาสวันเข้าพรรษาค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ร่วมถวายเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา 2554 ณ วัดเวฬุวนารามบ้านคำไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมร่วมถวายปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงศาสนสถานของวัดต่อไป โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพินเลื่อนไทยสงฆ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสังคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับกิจกรรมร่วมถวายเทียนพรรษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในโอกาสวันเข้าพรรษา และเพื่อให้นักศึกษาได้ตระหนักถึงหน้าที่ชาวพุทธ ซึ่งเป็นการทำนุบำรุงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา มีระยะเวลา 3 เดือนในช่วงฤดูฝน โดยวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา ซึ่งพุทธศาสนิกชนชาวไทยได้สืบทอดประเพณีปฏิบัติการทำบุญในวันเข้าพรรษามาช้านาน และถือเป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย